สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับแอดจะมาจับเข่าคุยกับแฟนๆบางคนกันสักหน่อยมาปรับความเข้าใจกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องลิซ่านั้นเอ๊ะทำไมชุดคอนเสิร์ตช่วงนี้น้องลิซ่าดูแบบว่า วับวับแวมแวมเห็นแก้มก้นมีความแบบบางคนบอกโป๊เกินไปไม่ชอบเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะแล้วบางคนถึงขั้นบอกว่าสไตลิสต์ทำไมไม่ตกลงกับน้องลิซ่าก่อนทำไมเอาชุดโป๊มาให้น้องลิซ่าใส่นะจ๊ะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับขอบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่น่าจะตามน้องลิซ่ามานานกันแล้วใช่ไหมล่ะน้องลิซ่าเนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังๆแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยสาวๆไม่ได้เป็นคนมีส่วนออกแบบหรือแบบเลือกด้วยตัวเองนะสมัยก่อนแบบเพิ่งดังไงเราก็เป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอทีมงานจัดอะไรมาให้ใส่ก็ต้องใส่ตามไปหมดนะครับซึ่งสาวๆเรื่องนี้มีให้สัมภาษณ์ออกมาเป็นระยะระยะแล้วนะว่าหลังๆเนี่ยน้องลิซ่าก็บอกว่าถ้าหนูไม่ชอบอะไรหนูก็จะพูดเลยหลังๆหนูก็มีโอกาสเลือกเสื้อผ้าด้วยตัวเองมีอะไรต่างๆนะครับรวมถึงคนอื่นๆในวงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆประเด็นนี้เนี่ยเราเอามาจับเข่าคุยไม่ได้มีการไปติใครหรือว่าใครที่ไม่เห็นด้วยหรือใครเป็นห่วงน้องลิซ่าว่าภาพลักษณ์โป๊เกินไปอันนี้แอดเข้าใจทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะแต่ว่าถ้าจะให้แอดพูดเนี่ยแอดมองว่าถ้าเราสังเกตหลายๆอย่างที่น้องลิซ่าเนี่ยจะสื่อสารกับเราผ่าน IG ส่วนตัวผ่านอะไรต่างๆหรือการโชว์ที่เต็มที่ไม่ว่าจะใส่ชุดแบบไหนส่วนตัวแอดมองว่าแอดมั่นใจในตัวน้องลิซ่าว่าน้องลิซ่า safe มากพอมีการใส่เสื้อแล้วก็กางเกงซับในสีดำด้านในหรืออะไรบางอย่างเพื่อให้มีความไม่โป๊นะครับและอีกอย่างหนึ่งลูกสาวของเราอายุ 26 ปีแล้วนะจ๊ะน่าจะมีวุฒิภาวะพอในการเลือกชุดให้ตัวเองแล้วก็เหมาะกับสถานที่นั้นๆซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นอะไรที่จัดตรงจัดเต็มอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่น้องลิซ่าโตแล้วดูแลร่างกายมาดีก็มีเนี่ยฉันดูแลร่างกายมาดีก็อยากจะโชว์กล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ซึ่งมันดูไม่โป๊สำหรับแอดนะไม่รู้ว่าใครมองว่าโป๊หรือเปล่าแต่แบบเห็นแก้มก้นมันก็มีความเซ็กซี่นะจ๊ะก็แค่เซ็กซี่มันไม่ได้โป๊หรือดูอนาจารอะไรขนาดนั้นส่วนตัวเนี่ยแอดก็เลยมองว่าเอ้ยน่ารักดีแล้วก็ดูแบบมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นและถ้าเกิดเพื่อนๆตามน้องลิซ่ามาจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่า IG เนี่ยอัพภาพชุดว่ายน้ำมากขึ้นเพราะว่าน้องลิซ่าเคยมาไทยใช่ไหมแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเนี่ยหนูชอบใส่บิกินี่แต่ไม่กล้าลงเพราะว่ากลัวแม่ว่าอายแฟนๆกลัวแฟนๆรับไม่ได้อะไรเงี้ยพอการตอบรับเปลี่ยนเป็นอุ้ยลงเลยลงเลยน้องลิซ่าของเราก็กล้าเปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นกล้าเปิดหน้าม้าทั้งที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าที่หนูไว้หน้าม้ามาตลอดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะชอบด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่มั่นใจในหน้าผากตัวเองหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะเปิดเนี่ยต้องเสียเป็นพันล้านแสนล้านหมื่นล้านที่เคยให้สัมภาษณ์ไปในรายการก่อนๆถ้าเกิดเราตามน้องลิซ่ามาใช่ไหมแต่ตอนนี้น้องลิซ่ามีความมั่นใจมีความเปิดเผยแล้วก็ด้วยความที่ว่าไปงานอินเตอร์เนี่ยแล้วก็โตมากขึ้นด้วยใช่ไหมทำให้น้องใส่ชุดที่มีความมั่นใจแล้วก็โชว์สัดส่วนโชว์ในส่วนของกล้ามเนื้อที่ตัวเองออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมมาเนี่ยในความเป็นไอดอลอย่างดีการโชว์ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดแถมแม้ว่าชุดที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยยังไม่ได้แรงเท่ากับฝรั่งที่บางคนเนี่ยโอ้โหกระโปรงแทบจะเปิดเห็นกางเกงในแล้วนะจ๊ะแต่สาวๆของเราทุกคนนะครับรวมถึงน้องลิซ่าด้วยเนี่ยก็ใส่ซับในป้องกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยค่อยๆซึมซับแล้วก็ค่อยๆเคยชินกับหลังจากนี้ไปเพราะว่าIG ส่วนตัวก็ลงภาพชุดว่ายน้ำขนาดนั้นนะจ๊ะนี่แหละคือตัวตนของน้องลิซ่าที่แท้จริงถ้าใครรับได้นะจ๊ะเราก็รักน้องลิซ่าต่อไปเพราะมันไม่ใช่เรื่องเสียหายน้องไม่ได้มาแก้ผ้านะน้องก็แค่ใส่เสื้อผ้าที่เซ็กซี่มากขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ
ในเรื่องของประเด็นชุดเนี่ยจบไปแล้วนะจ๊ะ มาดูในส่วนของการที่น้องลิซ่าเนี่ยมาสวัสดีทุกคนกันหน่อย คลิปเนี่ยมาเกือบครึ่งทางแล้วเพิ่งมาสวัสดีเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยขอแก้ตัวไง คลิปที่น้องลิซ่า Hi everyone I'm Lisa เนี่ยน้องลิซ่าไม่ได้พูดใช่ไหมเจอคลิปที่พูดแล้วจ้ามาสวัสดีกันสักเล็กน้อย แล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของแฟนๆ หรือว่าเซเลบริตี้นะครับที่เขาเนี่ยมาเจอสาวๆ ของพวกเราแล้วก็มาเจอน้องลิซ่าของเรากันด้วยว่ามีใครมาบ้างนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมีหลายคนมากๆ อย่างเมื่อวานเนี่ยพี่จอห์นเลเจนด์กับภรรยาของเขาหรือจะเป็นน้องเบลล่าพอชอ่ะวันนี้ก็จะมีภาพปล่อยหลุดออกมาอีกจ้าเป็นน้องเดสตินีโรเจอร์เกิร์ลสาวสุดรักของน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะครับที่ก็มา support อยู่เรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสจริงๆนะคู่นี้นะเขาเรียกว่าคู่บุญจริงๆเพื่อนๆน้องลิซ่าเราเอาเพลงมาเต้นรอบเดียวน้องเดสตินีโรเจอร์ของเราเนี่ยโอ้โหตามรักไปทุกที่จริงๆที่มีโอกาสอ่ะน่ารักมากๆนะคู่นี้อ่ะส่วนคนต่อมาที่มีการปล่อยภาพเพิ่มออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นรอบก่อนที่เคยเจอกันแล้ว หรือจะเป็นรอบล่าสุดนะครับเขาชื่อว่าจาจาฟลายนะครับทางหัวโพสต์ของ Lalis Update นะครับเขาเขียนว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีแล้วนะซึ่งแอดก็ตกใจเฮ้ยเป็นอดีตประธานาธิบดีของอะไรเอ่ยอันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับแต่ไปดูในส่วนของ IG ส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็เขียนว่าเขาเป็นลูกชายเป็นสามีแล้วก็เป็นพ่อนะแล้วก็ทำงานอยู่ระหว่างลอสแอนเจลิสแล้วก็ประเทศเกาหลีโซลนั่นเองนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น Executive Advisor หรือเป็นที่ปรึกษาบริหารของแบรนด์ Shinsegae Group Official นะครับแล้วก็ยังเป็นศิลปินแล้วก็ brand management ของ Color Artist กันด้วยนะจ๊ะโอ้โหดำรงหลายตำแหน่งมากๆก็เลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะจ๊ะแล้วก็เหมือนเจาะจงมาถ่ายรูปของน้องลิซ่าในรอบล่าสุดกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะเขาลงรูปที่เจอน้องลิซ่าหลังเวทีนั่นเองเนาะโอ้โหลูกสาวของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะอ่ะทีนี้มาเสริมในส่วนของเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนตลกโกะแล้วก็สวยน่ารักแถมยัง service แฟนจนไมค์หลุดกันด้วยนะจ๊ะมาดูจังหวะแรกตั้งแต่ sound check กันก่อนเลยเมื่อมีคนแต่งตัวในเพลง Pink Venom ของน้องลิซ่าแบบตัดเย็บพิเศษเพื่อน้องลิซ่าโดยเฉพาะพอน้องลิซ่าเห็นเท่านั้นแหละโอ้ชี้พระเจ้าฉันรักคุณมากเลยแต่งตัวเหมือนฉันอะไรอย่างนี้ส่วนวิดีโอตัวต่อมาเป็นวิดีโอควันหลงที่เก็บมาเพิ่มเติมเพราะว่าคนเขามาปล่อยกันทีหลังนะจ๊ะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่านั้น save ทั้งพี่เจนนี่ save ทั้งน้องแชงของเรานะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระโปรงที่เหมือนจะหลวมเกินไปแล้วสำหรับน้องโรเซ่ซึ่งก็ผอมอยู่แล้วไม่รู้จะผอมลงไปไหนอีกนะจ๊ะแต่ก็หุ่นดีหุ่นสับทุกคนนะเพื่อนๆนะแต่ว่าชุดเนี่ยท่าทางจะเริ่มหลวมเพราะว่าเต้นตลอดไงเต้นไปเต้นมาก็ลดหุ่นไปในตัวน้องลิซ่าก็เลยช่วยจับกระโปรงแต่ก็หันมา entertain แบบอย่างเนียนๆนะจ๊ะแต่ก็มีคนจับจังหวะนี้ไว้ได้เรียกว่าสาวๆเนี่ย professional ตลอดเวลาจริงๆนะเพื่อนๆนะส่วนจังหวะต่อมาเป็นจังหวะที่น้องลิซ่ากับพี่เจนนี่ของเรานั้นจัดแจงผมให้เรียบร้อยแล้วก็ตบตูดไปทีนึงนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็เต้นกันน่ารักหยอกเอินกันมากๆเลยอ่ะไปดู2จังหวะนี้กันหน่อยจ้า เป็นไงเหมือนสาวๆเขาจะรู้แล้วว่าชุดรอบนี้เนี่ยก็มีความเซ็กซี่ขึ้นมากๆก็ต่างคนต่างดูแลกันไปดูแลกันมาโดยเฉพาะผู้จัดการเวทีน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะจ๊ะที่ก็มีการถ่ายรูปเก็บ moment ดีๆไว้มากขึ้นในช่วงหลังๆถ้าเพื่อนๆสังเกตชัดๆก็จะเห็นว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็เต้น service แฟนเต็มที่จัดหนักเต็มหน่วงจนไมค์ลอยเนี่ยหลุดนะจ๊ะต้องเอามาคาดไว้ที่เอวอีกทีหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นถึงความเต็มที่ทุกๆมิติจริงๆของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะว่าเอาใจให้แฟนไปแล้วและแฟนๆก็ให้ใจน้องลิซ่าไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่อยู่ที่เวทีหรือจะเป็นแฟนๆที่ดูอยู่หน้าจอในตอนนี้ใช่ไหมล่ะอย่าบอกนะว่ายังไม่ให้ใจน้องลิซ่า ขี้โกงนะแอดให้ไปแล้วนะไม่ได้นะ <laughs> อ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมานะจ๊ะเป็นจังหวะสุดท้ายที่แอดจะมาแถมกันก็คือเป็นวิดีโอตัวล่าสุดที่แสดงถึงความแสบซนคนกันเองของน้องลิซ่ากับพี่แดนเซอร์จนพี่แดนเซอร์เขาเนี่ยต้องยอมเต้นท่าตลกโกฮาแสดงความเป็นตัวเองจริงๆออกมาแล้วนะจ๊ะว่าจริงๆเป็นคนตลกนั่นเองนะเป็นคนสวยและตลกด้วยณจุดๆนี้แต่ถ้าเกิดเรื่องเต้นตลกเนี่ยน้องลิซ่าของเราก็เคยปูนิอิปิหรืออะไรต่างๆมาหลายๆแนวแล้วนะมารอบนี้เต้นท่าอะไรไม่รู้ควงเอวไปควงเอวมาเอามือมาตีเอวนะจ๊ะซึ่งเมื่อวานจริงๆก็มีคลิปอีกมุมนึงให้ดูไปดูกันได้ในคลิปคอนเสิร์ตอันนี้ก็เป็นมุมด้านหน้านะจ๊ะซึ่งน่ารักมากๆก็จะปิดไปด้วย moment สุดตลกน่ารักความเป็นตัวของตัวเองของน้องลิซ่านั้นก็ออกมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> จริงๆออกมาทุกคอนเสิร์ตนะเอาจริงๆแต่ว่าแต่ละคอนเสิร์ตก็จะมีท่าเต้นใหม่ๆอยู่เสมอนะจ๊ะก็มาดูกันต่อไปนะเพื่อนๆนะว่าคอนเสิร์ตที่เกาหลี2วันสุดท้ายนั้นจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า